สวัสดี เอฟ ซี แฟนคลับน้องลีโออธิปและท่านผู้ชมทุกทุกท่านพบกับกางปีกบินช่วงศิลปินคนดังบันเทิงอีกแล้วครับกับการอัปเดตความเคลื่อนไหวของหนุ่มน้อยเสียงหวานนักสู้หัวใจแกร่งน้องลีโออธิปให้กับทุกทุกท่านได้รับทราบสำหรับคลิปนี้น้องลีโอมีโพสต์ภาพพร้อมคำขอบคุณหลังจากจบงานที่จังหวัดภูเก็ตเมื่อคืนที่ผ่านมามีข้อความว่าภูเก็ตนะจ๊ะขอบคุณเจ้าภาพขอบคุณแม่ๆที่มาให้กำลังใจขอบคุณมาลัยออนไลน์และหน้าเวทีด้วยนะครับขอบคุณแม่เดือนแฮชแท็กยุ้งข้าวเรคคอร์ดพรุ่งนี้นครสวรรค์นะจ๊ะนะจ๊ะนะจ๊ะ ส่วนคิวงานในวันนี้น้องลีโออาจจะเหนื่อยสักหน่อยนะครับต้องเดินทางไกลจากใต้ไปเหนือเลยนะครับแต่หนุ่มน้อยเสียงหวานนักสู้หัวใจแกร่งอยู่แล้วไม่เป็นอุปสรรคกับน้องอย่างแน่นอนน้องจะไปขึ้นเวทีที่จังหวัดนครสวรรค์ในงานทำบุญฉลองอัฐิณวัดตะคลออำเภอไผ่สาลีจังหวัดนครสวรรค์เวลาขึ้นเวที ยี่สิบนาฬิกาเป็นต้นไป เอฟ ซี แฟนคลับที่นครสวรรค์วันนี้ได้หายคิดถึงน้องแน่นอนไปส่งกำลังใจให้กับน้องกันเยอะๆนะครับสำหรับคลิปนี้ขอจบการอัปเดตข้อมูลข่าวสารความเคลื่อนไหวที่เกี่ยวข้องกับน้องลีโออธิปไว้เพียงเท่านี้นะครับไว้พบกันใหม่ในคลิปต่อๆไปขอขอบคุณข้อมูลจากน้องลีโออธิปแม่เพนและขอขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับที่เข้ามารับชมคลิปนี้ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดติดตามและกดกระดิ่งให้กับกางปีกบินด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ขอบคุณและสวัสดีครับ